เอาเอา เอา
เอาใหม่นะไม่นอน
ไม่นอน
เออมันจะนอนแล้วตอนนี้เอ๋บอกให้กินนม
เอาไป อืม
ไปกินข้าวด้วยแม่มันวิดีโอมาให้ถ่ายรูปไปส่งแม่มันบอกให้ถ่ายรูปส่งไปให้มันด้วย
ฮะ โอ้กำลังก็ก็โกยล่วงลงไปนะ ดื้อจังเลยแล้วจะกินข้าวยังนะ
ยังเลยยังคดข้าวแล้วยังไม่ได้กิน
เออมันก็ต้องรอมันลุงมันหรอก
อืม อืม อืม
ขึ้นรถเองอะไรเองทุกอย่าง ความดื้อของมันนะขึ้นได้ด้วย นั่นน่ะถอนแกมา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 
อืม อืม อืมอืม ตาม เว็บ อ่ะอืม อืม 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 เว็บ เว็บ